สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นกหน้าสดแบบ no filter กันเลยนะคะ นกเพิ่งกลับมาจากไปเที่ยวทะเลอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ แล้วก็พกเอาปัญหาภัยความมั่นหน้ากลับมาด้วยค่ะ นั่นก็คือหน้าหมอง หน้าดำ หน้าคล้ำ หน้าไหม้จากแดดค่ะ โอ้ยแล้วนกก็เครียดมากเลย เพราะว่าจะต้องเตรียมตัวไปประกวด Miss Fabulous ภาคเหนือนะคะ ตายแล้วทำยังไงดีหน้าหมองหน้าดำหน้าคล้ำนะคะเลยขอคำปรึกษาจากเพื่อนค่ะ เพื่อนเลยส่งตัวนี้มาให้ค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนนั่นก็คือตัว Y and Me Serum ค่ะ ตัวนี้เลยใช้แป๊บเดียว ทุกท่านดูค่ะ ตอนนี้คือแบบ หน้าสว่างกระจ่างใสเลยค่ะ โอ้โห แบบฉบับปัจจุบันทันด่วนเลยนะคะ ดูนกใช้ไปประมาณครึ่งขวดนะคะ สวยสว่างขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ปัญหาของฝ้ากระนกเป็นคนฝ้ากระเยอะนะคะ ตอนนี้กระจ่างออกไปเลยค่ะ แบบพอใจมากถูกใจคนที่แต่งหน้าน้อยนะคะ แล้วก็ผิวใส ผิวสว่าง ผิวดูอุ้มน้ำแล้วก็แบบดูแข็งแรงสุขภาพดีมากเลยค่ะ ทุกคน เนี่ยพอตอนที่นกใช้แรกๆนะคะ ตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ค่ะ แต่พอเปิดใช้นะคะ โอ้โห อย่างแรกที่รู้สึกเลยคือเขาหอมมากทุกคน หอมมากเลยนะคะ แล้วก็ดูค่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อครีมของเขาเนื้อเซรั่มของเขานะคะ โอ้โห เนี่ย ดูแบบว่าเข้มข้นมากเลยนะ แต่เวลาทาเข้าไปเนี่ยเป็น water base นะคะ ทาเข้าไปเนี่ยจะแบบแบบซึมง่ายบางเบาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นกชอบมากเลยอ่ะ คือทาไปแล้วแบบหอมแบบไม่ใส่น้ำหอมแต่หอมแบบหอมแบบธรรมชาติธรรมชาติอ่ะเขาผสมนะคะ ในส่วนของสารสกัดจากพืชตั้งแปดชนิดทุกคน แล้วก็มีไฮยานะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยอุ้มน้ำทำให้หน้าเราอ่ะกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ในเนี้ยผสมทองคำนะคะ นาโนโมเลกุลด้วยค่ะ เพื่อนๆจะมองไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันเล็กมาก แต่เขาผสมเอ่อทองคำเข้าไปด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งอันนี้ไฮไลท์เลยสำหรับคนที่ไปทะเลหรือว่าคนที่คนที่อะไรคะมีปัญหาเรื่องสิวเรื่องอะไรต่างๆนะคะ Y and Me เขาผสมอะไรคะเขาผสมพรีไบโอติกค่ะ ตัวพรีไบโอติกเนี่ยจะเป็นอาหารของแบคทีเรียตัวดีบนใบหน้าของเราค่ะ แบคทีเรียตัวดีเนี่ยจะช่วยลดการอักเสบค่ะใครที่เป็นสิวนะ รวมไปถึงลดการแสบร้อนไหม้แดงนะอย่างนกไปทะเลมาเนี่ยนะทาไปแป๊บเดียวนะ อาการร้อนแสบไหม้เนี่ยหายเลยทุกคนหน้าเลยขาวผ่องแบบนี้ตอนนี้คือหน้าหน้าแบบรู้สึกว่าหน้าเริ่มขาวกว่าตัวแล้ว นะคะ ตอนแรกอ่ะก็เลยแบบใช้ไปแบบเซอร์ไพรส์มากแบบเฮ้ยยังไม่ถึงขวดเลยอ่ะทำไมหน้ากระจ่างขึ้นมาขนาดนี้หน้าใสเลยนะคะ เพื่อนบอกว่าตัวเนี้ย Y and Me เนี่ยนะคะเขานำเข้าจากเกาหลีเราก็แบบฮะจริงเหรอ ไม่น่าเชื่อ ไปเปิดดูกล่องค่ะทุกคน Y and Me นะคะนำเข้าจากเกาหลีจริงๆเขาผลิตที่โรงงานที่เกาหลีมี จี เอ็ม พี ด้วยนะคะ แล้วก็มีใบอนุญาต เอฟ ดี เอ นะคะ มีเลขจดแจ้งอะไรต่างๆ เรียบร้อยเลย มีภาษาเกาหลีด้วย อุยตายตายทุกคนคะ นกแนะนำเลยค่ะ วันนี้เลยกล้าเผยหน้าสดให้ทุกคนได้เห็นไง Y and Me นะคะ จัดเลยค่ะ